เออง่วงครับโอเคครับผมกันนึงเลยต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมดิซันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Crisis Action อีกแล้วนะครับเลิกเนื่องจากเลิกเล่นไปดนเติบนะครับผมเลิกเล่นไปนานหลายวันอยู่ก็ <laughs> ก็กลับมาไม่ไม่ได้ตั้งใจจะกลับมาเล่นหรอกเอามาอัดคลิปโดยเฉพาะก็จะเล่นแค่ตอนที่ว่าอัดคลิปเออก็อาจจะทำหลายเกมบ้างนะช่วงเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะช่วงเนี้ยก็เพิ่งโหลดมาครับผมโหลดมาเมื่อคืนก็เล่นกับบอทได้ตาสองตาเดี๋ยวจะไปหาเล่นเล่นอะไรดีอ๋อดวลปืนตัดสินมันโหมดสไนเออเล่นด้วยมีสไนอยู่โหมดพกหรือเปล่าวะน่าจะใช่น่าจะใช่ใช่ครับผมโหมดปืนพกครับอะไรวะมันยิงโดนยากยังวะโอ้โหฟักเอ้ยที่จริงเจอโปรมาตาหนึ่งนะครับผมอัดมาหลายตาแล้วแต่ว่าขอตัดเอาตานี้เลยเออตาก่อนหน้านั้นแม่งเจอโปรด้วยทั้งทั้งที่เพิ่งโหลดกลับมาเล่นนะ <laughs> ฝีมือก็หายไม่รู้หายไปไหนครับผมมันเข้าป่าหมดแล้วอุ้ย double kill เลย double kill ครับผมก็อย่างที่จะบอกไว้แล้วนะนะคือผมไม่ได้โหลดมาเพื่อที่จะเอามาเล่นแบบจริงจังอะไรเหมือนแต่ก่อนโอ้โหขอขอเยอะๆขอเยอะๆก็โหลดมาเพื่อที่ว่าจะเอามาอัดคลิปนะก็อัดคลิปตามที่ว่าคนอยากดูไงเออก็พี่ครับพี่ครับขอ Crysis หน่อยครับพอผมไปลงเกมอื่นก็พี่ครับพี่ครับขอ Crysis หน่อยครับก็เป็นว่าโหลดกลับมาเล่นนะครับผมโอ้ยทีแรกว่าจะเปลี่ยนพกหาลากเอ้ยมา stream ในตอนนี้โอ้โหยิงไม่โดนสักตัวกำเราต้องรีบออกมาก่อนเอาไม่ได้อีกโดนลาดฟักเอ้ยฟักเหลืองฟักทองไม่กล้าเข้าครับผมโอ้โหยังมีตัวจะเอาเอาเราอีกเหรอเฮ้ยโดนโดนเฉยไว้ยืนยืนยิงนิ่งๆกันแบบนี้เลยเหรอ ว้าวได้แก้แค้นฮะ ฆ่าตัวตายได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่งได้ซูไซซิปเอาไม่ยิงไม่ตายแล้วเพื่อนก็ เอาไปเก็บให้นะฮะ <laughs> ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูความโหดนี่ไม่มีความโหดให้ดูแล้วนะ ก็มีแต่ความกากอยู่เลย นี่เราจะเล่นพวกนี้ เกียนดี ยิงทีเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ เพื่อนอย่ามาบังทีละเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ โดนแค่สองครั้งอ่ะเออคือแบบ เนี่ยเนี่ยโดนแค่สองครั้งอ่ะคือล่วงอ่ะพกนี่ผมอัพตันนะฮะเวลเก้านะ เอา โดนไอ้เพื่อนล้าดิ ไอ้เพื่อนไม่ดี อุ้ยตกใจฟักเอ้ย ฟักเอ๋ยฟักทอง สามสกอร์เรานำไปสามสองนะฮะ
ก็สิจบแล้วนี่
เป็นยัง
ถ้าเออ
ไปใส่
เรียน
มึงก็สีฟ้าแท้ โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่นะครับผม เลิกเล่นไปนานเลิกเล่นไปนาน นานเท่าไหร่ก็นานนานมาก เอาแม่งหายตัวได้ โอ้โหวิชาวิชาเขาดีจริงๆเขาเรียนวิชาอะไรมา ไอ้เหี้ยพกก๊อกแม่งเกรียน <laughs> ก็ขออภัยในคำหยาบนะฮะ เอาเอาดีเอาดียัดหัวกระสุนยัดหัว จ๊ะเอ๋ เอา เราเป็นคนจบ เย็ดที่คิวไปเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหสิบหกตาสามผมเข้ามานี่ขึ้นที่หนึ่งเลยแบบ ประโยชน์ของทีมชิบหายนะฮะมึงสิไปใส่ เดี๋ยว
ตากผ้าตอน
เออ
ไม่ผ้า
ขออีกสักตาขออีกสักตา เขาบอกว่ามันมีโหมดใหม่ด้วยนี่ โหมดใหม่โหมดบินได้ เดี๋ยวเราลองมาเล่นห้องนี้อีกสักตา นั่นเพื่อนเราเนาะ เออ แต่เราก็ตาไม่ดี เอาแตกไปดีครับพี่น้อง บอกเลยบอกเลยบอกเลยผมนี่เมื่อก่อนผมนี่เป็นใครดูแล้วจะหนาวโอ้โหไม่อยากจะ ฝอยว่านี่แหละเอสทีซันเอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยพอโมพอโมเสร็จโดดลงมาตาย โดดลงมากะว่าจะยิงเขาไง กะว่าจะยิงแบบเท่ๆแต่ดัน โดนเขายิงตายหมดเท่เลยกัน โอ้โหเยอะจังวะ ในบ้านมันอะเออบ้านเขาก็ต้องเยอะดีวะ ไม่ไหวครับผมฟาร์มาตัวนี้มันซ่าแล้วมันอยู่ตรงนี้นะ เกิดมาเห็นพอดีเลยเนี่ย ดูใส่วะ นี่แกนลิงแล้วแกนลิงแล้ว ที่แรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอามาหรอกแต่ว่า มือมันลั่นไงมือมันลั่นกดผิด กดไปโดนก็เอามาเล่นซะเลย นะฮะนะฮะนะฮะผมนะฮะผม จะเอมีตัวออกมาไหม เอาแตกไปดิมึงเอา กำลังว่าจะหนีแม่งเอ้ยมีตัวอยู่นี่ก็ไม่บอก ไม่บอกไม่กล่าวกันสักคำเลย เอาปืนผิดอีกแล้วเออแกนลิงก็แกนลิงวะ เอาโห ไอ้มันอะไรมันจะโหดปะนั้นวะ นั่นแบบยิงยิงโดนตลอดอะ ผมนี่เริ่มจะฮอตเฮดแล้วนะฮะ เพิ่งกลับมาเล่นก็ให้หัวร้อนเลย ไอ้จ้าไอ้ยะโดนด้วยเว้ย เราสไนซุ่มอยู่บ้านน่าจะรุ่งกว่านะ ใจเย็นๆใจเย็นๆนายใจเย็น เอ้าโดนเฉยเว้ยได้ด้วยได้ด้วย เอาได้อีกแล้วเว้ย เออเล่นเล่นเป็นว่าเอาแบบส้มอยู่บ้านนี่แหละน่าจะรุ่งละ ส้มอยู่บ้านน่าจะดีที่สุดโอ้โหไอ้เคครับระเบิดฆ่าตัวตายอะไรมันจะมานูปานนั้น นูบจริงอะไรจริง ที่ยิงที่เห็นยิงเมื่อกี้นี่ ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมโอ้ยฟาร์มาสเข้าบ้านเลย ตึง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  ไปไหนดี นี่ไม่ทันไม่ทันมันจะลงมาทางนี้ทีนี้ โอ้โหไม่โดน ไปไหนแล้ววะ ตายแล้วมั้งเออช่างมันปล่อยมันไปปล่อยมันไป นั่นน่ะไอตัว ฝั่งเขาโคตรโหดอะ ไม่เหมือนเรานะฮะ เรานี่ อะไรทำอะไรโชว์กากกันไปนะฮะ เนี่ยยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้ จ้าเอ๋นี่ไงมาแน่นอน บอกแล้วบอกแล้วฝีมือยังไม่รื้อฟื้นเฉยๆอะเออแล้วโคตรโคตรขี้โม้เลยกูนี่ก็ เมื่อกี้แอสซิสต์ให้เพื่อนครับผมเราเป็นตัวล่อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อือหือนี่ ตัวไหนอุ้ยโอ้โหไม่ทันมันว่ะ อะไรมันจะโหดจังวะไอหาล่างนั่นดูมันดิสิบห้าตายหก เออ จบตานี้ขอพอแล้วนะครับผม เพราะว่าก็อัดมาเยอะอยู่ บุกเลยบุกเลยสไนนี่แหละบุก ตายแล้วนะไอ้นั่นเราไม่เข้าครับผม เอาสไนเราออกมาหาซุ่มๆรอมันไว้ดีกว่า ผมไม่ถนัดบุก เพราะว่าผมไก่ ผมไก่ผมนี่ไก่ตัวใหญ่เลยนะไก่เวลร้อยไก่ห้าดาว อุ้ยไม่ทันเว้ย โอ้โหเดินติดกล่องอีกเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งครับนั่นไงโดน อีกตัว เย็ดเค สุดท้าย เอส ที ก็ได้ไปนะครับผม <laughs> ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องขอลาตัวกันไปโอ้ขอตัวลากันไว้เพียงแค่นี้ไว้คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามและฝาก ดูกันด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะติดตามไว้แค่ดูไคซิสอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่นะฮะก็ขอให้ติดตามกันหลายๆเกมติดตามกันทุกคลิปเลยยิ่งดี ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันครับผม
And I